คัดให้แล้ว Home Office ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งาน ปรับแต่งได้ตามความต้องการ มีที่ไหนบ้าง ไปดูเลย 1. บ้านเอกวิน 5 ย่านหนองจอก อาคารพาณิชย์ขนาด 3 ชั้น ติดริมถนนใหญ่ จะเปิดเป็นร้านค้า ร้านอาหาร หรือแม้แต่ที่อยู่อาศัยก็ปรับแต่งได้ทันที 2. บารอนเนียทาวน์ย่านท่าน้ำนนท์อาคารขนาด 3 ชั้น พื้นที่เยอะ จอดรถได้มากถึง 4 คัน เหมาะสำหรับการทำ Home Office 3. สหโชค ย่านรามอินทราเดินทางได้สะดวกสบาย พื้นที่ใช้สอยเยอะ ปรับแต่งได้ตามความต้องการเลย 4. ซิตี้พาร์ค ย่านบางเสาธง Home Office ขนาด 4 ชั้น ทำเลทองเดินทางง่าย พื้นที่ใช้สอยเยอะ ตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ อยากได้ Home Office ทำเลทอง พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษจาก Jaymart ได้แล้ววันนี้